สามสองหนึ่ง
เอ้ยเดี๋ยวขอดึงใส่ใหม่ดิ ไอเนี่ยไมค์อ่ะ เพราะว่ามันชอบเสียงไม่เข้า
เสียงได้ เช็คก่อน เสียงน่าจะเข้าอยู่เพราะว่า ลองพูดดิ
แป๊บนึงนะคะ
ไฟเขียวมันขึ้นขึ้นอยู่เข้า
เช็คก่อนนะ แป๊บนึงเช็คเสียงก่อน
กว่าคนจะเข้ามาดูเล่นไหมโยโย เออเล่นกล้องไป ดอลลี่ดอลลี่
เนี่ยไม่อะเพราะว่ามันชอบเสียงไม่เข้า โอเคหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่คนเข้ามาสามคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เข้าไหม
เข้าเข้าเข้า
อ่ะ โอเคหนึ่งสอง ถ้าเกิดว่าเสียงไม่เข้าบอกด้วยนะคะ
ทำไม
โอเคมาค่ะ ไปเลยนะคะ
น่าจะชัดเจนนะ
โอเคถ้าเกิดว่าเสียงไม่เข้าบอกด้วยอย่าปล่อยให้ dead air นะมันจะตลกนะคะไป โอเคมา เอาคันแรกก่อนนะคะเอเวอเรสต์สี Grey Satin นะครับนี่เลยเอเวอเรสต์ไทเทเนียมขับสองค่ะ Grey Satin นะคะนี่คันนี้นะคะ ความสูงเดิมนะคะแต่ว่าถ้าดูจากด้านหน้ามันอาจจะดูเหมือนรถโหลดไหมแต่ไม่ได้โหลดนะคือมันเป็นที่สเกิร์ตนะคะ
คนโหลดคนรถ
เออใช่คนโหลดกับรถ <laughs> มันเป็นที่สเกิร์ตนะคะสเกิร์ตใส่เข้าไปเนี่ยทรงมันเลยทำให้ดูเหมือนรถมันโหลดแต่จริงๆมันไม่ได้โหลดนะเออคันนี้สวยเลยนะคะใส่ เอ เค ซี เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดของเขานะคะคันนี้มันจะมีตัวไฟ แอล อี ดี เนี่ยเนี่ยตรงชายกันชนชายสเกิร์ตนะคะนี่ตรงนี้นะคะสองฝั่งเลยนะคะมันจะเป็นไฟหรี่นะคะตัวนี้ไม่ใช่ไฟตัดหมอกนะเป็นไฟหรี่นะคะเออแล้วก็ทำสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะคันนี้นะคะเลือกใส่ กระจังหน้าเป็นของวิกเตอร์แต่ว่า ทำสีนิดนึงนะคะตรงนี้ ใส่สติกเกอร์เข้าไปนะคะให้มีสี นิดหนึ่งนะคะแล้วก็ mini light เลือกสีส้มนะคะแล้วก็ม้าอันนี้นะคะใส่เพิ่มนะคะปกติกระจังหน้าวิกเตอร์มันจะไม่ได้มีรูปม้าอย่างนี้นะไม่มีนะอันเนี้ยใส่เพิ่มเติมเข้าไปเป็นม้าสีทองนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะที่จะได้เพิ่มเติมเข้ามาจากรุ่นสปอร์ตก็คือจะได้ในเรื่องของเอ่อเครื่องยนต์นะคะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ bi-turbo แล้วนะคะซึ่งตัวเครื่องยนต์ bi-turbo จะมีแรงม้าที่สูงกว่าตัวโบเดี่ยวนะคะแรงม้าเนี่ยมันจะอยู่ที่สองร้อยสิบแรงม้านะคะสำหรับตัวเครื่องยนต์ bi-turbo นั่นเองนะคะตัวนี้ จะเป็นเกียร์ torque converter นะคะเปรียบเป็น torque converter จะไม่ใช่เกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะบอกก่อน e-shifter จะอยู่ในขับสี่นะครับนะคะ e-shifter อยู่ในขับสี่นะตัวนี้เป็น torque สิบ speed นะคะอ่ะให้ดู ให้ดูด้านข้างก่อนเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในอ่ะด้านข้างคันนี้นะคะ ซุ้มล้อเป็นขนาดสี่นิ้วเป็นแบบฟันเฟืองไอตัวซุ้มล้อเนี่ยมันสามารถเลือกได้เอาเป็นแบบนี้หรือว่าจะเป็นแบบ slim นะคะก็แจ้งโมได้เหมือนกันเนาะอ่ะอันนี้ความสูงเดิมให้ดูเลยปีกนกดูได้เลยอันนี้เดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ล้อแม็กขนาดยี่สิบนิ้วนะคะตัวนี้เป็นของแวมไพร์นะคะลายมีให้เลือกเยอะมากเป็นร้อยนะคะอยากได้ลายไหนยังไงคือบอกโมได้แล้วก็ยางเนี่ยใส่เป็นดีเซนติเป็น อาร์ ที เอ เป็น เอ ที นะคะดีเซนติเนี่ยเป็นยางไทยนะคะบางคนไม่ทราบบางคนคิดว่าเป็นยางจีนไหมเกาหลีไหมอะไรไหมไม่จ้ะยางไทยนะคะซึ่งไทยเราขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของการผลิตน้ำยางนะคะแล้วก็คุณภาพเราดีอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยการอุดหนุนของไทยนะคะนี่ยางดีเซนติของแบรนด์ไทยเรานะคะแล้วก็ให้ดูลายยางนิดนึงนะคะสวยเลยนะคะยาง เอ ที เห็นไหม สวยเลยสวัสดีสี่คนนะคะสี่คนสวัสดีค่ะอันนี้นะคะสวยเลยนะคะรบกวนช่วยแชร์ให้หน่อยนะคะจะขอบคุณมากนะคะแชร์ให้โมนิดนึงนะจ๊ะ
กดไลค์กดแชร์ไปกดไลค์กดแชร์
อ่าแชร์ให้หน่อยนะคะโอเคอ่ะมาค่ะ มาดูด้านในกันหน่อยนะคะคันนี้มันแตกต่างหรือว่ามันเพิ่มเติมอัปเกรดจากรุ่นสปอร์ตยังไงบ้างอ่ะมาดูภายในนิดนึงนะคะภายในนี่ เป็นไง ดูมีคลาสมากเห็นปะดูมีคลาสสุดๆเห็นปะ ยังสวยอะ่ะเออนี่ไงเกียร์ torque converter ที่โมบอกนะคะเป็นสิบ speed นะคะแล้วก็หน้าจอกลางเป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาดสิบสองนิ้วนะจ๊ะใหญ่ๆเลยนะครับดูในเรื่องของตัว Google มง Google Map ได้ในส่วนนี้เนาะแล้วก็แอร์เนี่ยแยกสองฝั่งซ้ายขวาแอร์แยกนะคะอุณหภูมิเนี่ยฝั่งนู้นยี่สิบฝั่งนี้ยี่สิบสองได้เลยตั้งแยกกันได้เลยนะคะแล้วก็ตัวหน้าจอการขับขี่เป็นหน้าจอขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้วด้วยนะคะได้ซันรูฟเพิ่มเข้ามานะคะซันรูฟเพิ่มเข้ามาจากตัวรุ่นสปอร์ตนะคะและก็เบาะแถวที่สามจะเป็นพับไฟฟ้านะครับสำหรับ ตัวรุ่นไทเทเนียมนะคะ นี่ ให้ดูนิดนึง นี่ เห็นปะ ปกติถ้าเป็นตัวเอ่อเขาเรียกอะไร สปอร์ตบวกแพ็กเกจเนาะมันจะไม่ได้มีเบาะแถวที่สามแถวที่สามพับไฟฟ้าแบบนี้นี่ มันจะมีปุ่มไฟฟ้าตรงนี้นะคะเออนี่เลยอันนี้เป็นตัวไทเทเนียมขับสองนะคะมันจะได้ ความสะดวกสบายเพิ่มเติมเข้ามาละกันนะคะซึ่ง
พี่ยอดพี่ยอด
สวัสดี <laughs> สวัสดีค่ะพี่ยอดอ่ะอันนี้จะเป็นตัวขับสองนะคะได้ซันรูฟอ่ะสรุปเนาะได้ซันรูฟเพิ่มมานะที่เพิ่มมาจากตัวรุ่นเอ่อสปอร์ตเนาะอ่ะเดี๋ยวไปด้านหน้าก็ได้ที่เพิ่มมาจากตัวรุ่นสปอร์ตนะคะมีเครื่องยนต์เป็น
พี่ยอดมา อ่า
bi-turbo แล้วนะคะเป็นเครื่องยนต์เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไร เทอร์โบสองลูกนะคะแรงม้ามากกว่าแรงม้าสองร้อยสิบแรงม้าแล้วก็ได้เกียร์สิบ speed เป็น torque converter นะคะแล้วก็ได้ภายในที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นในเรื่องของหน้าจอนะคะหน้าจอจะเป็น สิบสองจุดสี่ นิ้วในส่วนของหน้าจอการขับขี่หน้าจอกลางเท่ากันสิบสองนิ้วนะคะได้ซันรูฟเพิ่มนะคะแล้วก็จะได้เบาะแถวที่สามพับไฟฟ้าเพิ่มเติมอันนี้คือสิ่งที่เพิ่มเข้ามาในรุ่นนี้นะคะ
อืม อืม
อ่ามาอันนี้เราแต่งเพิ่มนะครับอันนี้คือเป็น wrap สีเป็น grey satin แล้วก็ wrap ในเรื่องของไฟท้ายนะคะให้มันมีความเข้มมากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็แต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของตัวรุ่นไทเทเนียมคือตรงคิ้วคิ้วประตูเนี้ยตรงนี้นะคะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ ยังซ่อนความ luxury อยู่นะครับตรงนี้นะคะจะเป็นสีโครเมียมมาจากโรงงานอยู่แล้วอันนี้คือเราไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะคะแต่ที่เราทำก็จะมีตรงนี้ มือเปิดนะคะมือเปิดปกติอ่ะมันจะเป็นสีโครเมียมเหมือนกันแต่อันนี้เรา wrap เข้าไปให้มันเป็นสีดำเงานะคะให้มันดูสปอร์ตนั่นเองนะคะแล้วก็หูกระจกนะคะหูช้างนะคะตรงนี้ ก็ wrap เหมือนกันนะคะเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะคะนี่ เออปกติเดิมทีตรงนี้ในส่วนนี้นะคะมันจะเป็นสีโครเมียมนะคะแต่ว่าเราเอาไป wrap ให้มันมีความสปอร์ตมีความดุดุดันมากขึ้นนั่นเองนะเออหล่อขึ้นอะนะคะ
ก็ให้มันเข้าเซ็ตไงเพราะรถเป็นสีเทาด้าน
ใช่ใช่ แล้วก็อ่าเดี๋ยวก่อนจะไปต่อคันต่อไปพูดเรื่องโปรก่อนนะคะคันนี้ ตัวสปอร์ตเอยตัวไทเทเนียมอุ้ยกูสับสนละตัวไทเทเนียมนะคะไทเทเนียมขับสองราคาปกติมันอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพันบาทนะคะราคาปกติหนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพันบาทนะคะราคาพิเศษสำหรับเดือนนี้นะคะเดือนนี้ก็คือจริงๆราคานี้มันไตรมาสหนึ่งแล้วนะตั้งแต่สองเดือนที่แล้วก็ยังเป็นราคาเนี้ยคือเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วราคานี้น่าจะเป็นไตรมาสนี้นะคะที่ได้ราคาพิเศษนะคะก็จากหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดนะหนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพันเหลือหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะคะราคานี้สำหรับจัดไฟแนนซ์เท่านั้นนะคะถ้าพี่ซื้อสดไม่ได้ราคานี้นะบอกก่อนเลยนะคะถ้าซื้อสดจะไม่ได้ราคานี้นะคะแล้วก็ราคานี้ จะไม่ได้ เงื่อนไขที่เป็นดอกเบี้ยพิเศษนะอันนี้จะเป็นดอกเบี้ยตามที่ธนาคารกำหนดหรือว่าทางบริษัทกำหนดนะคะ อันนี้ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขเขานะคะได้ราคาพิเศษนะคะแล้วก็ดอกเบี้ยตามเงื่อนไขที่เขากำหนดมานะคะโอเคเนาะเก็ตนะอ่ะเดี๋ยวไปต่อที่ Ranger บ้างนะคะเอามา Ranger คันนี้ เอ็กซ์ แอล เอส ค่ะ เอ็กซ์ แอล เอส สี่ประตูนะคะตัวนี้มีโปรเหมือนกันนะแต่ขอพูดเรื่องของของแต่งก่อนนะคะของแต่งคันนี้นะคะมีอะไรบ้างด้านหน้าคันนี้ใส่หน้า Raptor นะคะแปลงหน้า Raptor เลยนะคะทั้งสเกิร์ตทั้งชิ้นนะคะอันนี้เป็นแบบ Raptor เป็นสีดำด้านนะครับจริงๆมันจะมีอีกอันนึงก็คือที่จะเป็นตรงเนี้ยสีเงินก็คือจะเหมือนกับ Raptor เลย อันเนี้ย Raptor อยู่ข้างๆให้ดู Raptor แท้ คันนี้ Raptor แท้นะ อันนี้ ถ้าเป็นสีบรอนซ์ตรงลิ้นตรงนี้นะลิ้นลิ้นสเกิร์ตเนี่ยตรงนี้นะคะถ้าเอาเป็นสีบรอนซ์ได้เหมือนกันสั่งได้นะคะแต่คันนี้เขาอยากได้ความเข้มเขาก็เอาเป็นสีดำด้านนะคะอันนี้เป็นสีดำด้านนะคะแล้วก็กระจังหน้า F O R D เป็นสีดำด้านนะคะ ไฟ mini light ถ้าไม่ใส่แจ้งได้เลยนะคะถ้าไม่ใส่แจ้งได้เลยนะคะอันนี้เขาใส่เป็นสีขาวนะคะใส่ข้อไฟเพิ่มเข้าไป คิ้วล้อเป็นแบบ Raptor นะคะคิ้วล้อเป็นแบบ Raptor นะคะนี่ อ่ะ ยกขึ้นคันนี้ยกสูงด้วยนะคะยกสองนิ้วเปลี่ยนปีกนกลูกหมากกันโคลงเปลี่ยนหมดแล้วนะคะ อันนี้คือเราใส่เป็นของ option นะในกรณีที่เรายกสูงนะคะควรที่จะต้องเปลี่ยนปีกนกลูกหมากกันโคลง ลูกหมากต้องเป็นลูกหมากแต่งนะคะไม่งั้นมันจะอันตรายเนาะแล้วก็
เรื่องของปีนของความองศาหรือความการโค้งต้องให้ครบ
อ่า ปรับองศาเนี่ยเรื่องลดลดเรื่องของปัญหาการกินหน้ายางนั่นเองนะคะมันจะไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการกินหน้ายางนะคะแล้วก็คันนี้นะใส่ยางเป็นแบบเป็นยาง เอ็ม ที นะสำหรับลุยออฟโรดจ๋าๆเลยนะคะถ้าพี่ไม่ซีเรียสเวลาพี่วิ่งในเมืองแล้วมันกินน้ำมันและเสียงดังพี่ใส่เลยนะคะ ถ้ามันไม่ซีเรียสอะในเรื่องของกินน้ำมันและเสียงดัง เอ็ม ที อะพี่ใส่ไปเลยแต่ถ้าพี่ซีเรียสอันนี้โมจะแนะนำไปใส่ เอ ที หรือ อาร์ ที แทนนะคะเนาะมีออกนอกเมืองบ้างครั้งคราวเป็นแบบปีละครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยใส่ เอ ที ใส่ อาร์ ที ดีกว่านะคะแต่อันเนี้ย โมมีลูกค้าที่ใส่นะอันนั้นนะลูกค้าเขามีเขาเป็นเจ้าของสวนอะเขาวิ่งใน ทางที่มันแบบอุปสรรคตลอดเวลาเขาก็ใส่
ทางดินซะเยอะ
อ่าทางล็อกเยอะๆอ่ะอันนั้นน่ะเหมาะเลยใส่ไปเลยนะคะแล้วก็อันนี้ล้อแม็กขนาดยี่สิบนิ้วนะคะยี่สิบนิ้วใส่เป็นของแวมไพร์เหมือนเดิมนะคะตัวนี้จะมีทำขีดเป็นสีเงินอย่างนี้แล้วก็หน้าปัดล้อแม็กเป็นสีดำเงาค่ะนะคะยางไซส์สามสิบสามนะคะอันนี้ White Tiger ค่ะอ่ะมา คันนี้เรื่องของโปรโมชั่นนะคะมีให้แน่นอนนะคะมีให้แน่นอนนะคะโปรโมชั่นนะกินน้ำแป๊บหนึ่ง เหนื่อยมากเมื่อกี้ไป ไป ไลฟ์
ต่อต่อ
ต็อกต็อกมา ไปไลฟ์ต็อกต็อกมาแล้วก็มาต่อนี่เลย Facebook ต่อเลยนะคะ อ่ะ โปรโมชั่น ราคาพิเศษนะคะราคาปกติเนี่ยมันจะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทใช่ไหมราคาพิเศษไตรมาสนี้เดือนสุดท้ายเดือนสุดท้ายและเดือนนี้นะคะเหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นปกติราคานี้ไม่ได้แถมประกัน โมแถมให้ นะคะโมแถมให้แคปหน้าไลฟ์มานะคะถ้าใครเจอไลฟ์นี้แคปหน้าไลฟ์มานะคะแล้วก็ทักแชทมา แล้วก็บอกว่าจะเอาโปรโมชั่นเจ็ดเก้าเก้าแถมประกันอะที่โมแจ้งไว้เนี่ยในไลฟ์นะคะให้ราคานี้เลยไลฟ์นี้เท่านั้นนะสำหรับเดือนนี้ไตรมาสสุดท้ายแล้วนะคะ มาจัดไปนะคะราคาพิเศษนะคะมากันต่อที่ Raptor Diesel กันบ้าง นะคะ Raptor Diesel คันนี้นะคะยังไม่ได้แต่งอันนี้เพิ่งเอาถอยเข้ามาเพิ่งจะใส่ roll bar Stormtrak เพิ่มเข้าไปนะคะยังไม่ได้ใส่ของอย่างอื่นอันนี้เป็นสีใหม่เอเป็นสีเทาใหม่นะคะเป็นสีพิเศษของเขาแหละนะคะเพิ่มค่าสีนะหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะหรือหมื่นหนึ่งวะจำไม่ได้หมื่นหนึ่งปะ
หมื่นเดียว
อ่ะหมื่นหนึ่งนะคะเพิ่มอีกหมื่นหนึ่งนะคะอันนี้เป็นเครื่องเป็นเครื่องเครื่องยนต์อะไร bi-turbo ปะ เออเป็นเครื่องยนต์ bi-turbo นะคะเป็นเครื่องดีเซล bi-turbo นะคะแล้วก็เอ่อราคาพิเศษมีมาให้เหมือนกันนะคะปกติตัว Raptor ราคาปกติมันจะอยู่ที่ หนึ่งล้าน แปดแสน
แปดสี่พัน
อ่ะหนึ่งล้านแปดแสนสี่พันราคาปกติเนาะหนึ่งล้านแปดแสนสี่พันไม่รวมค่าสีนะหนึ่งล้านแปดแสนสี่พัน เดือนนี้ราคาพิเศษเหมือนกันนะคะเหลือหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะคะราคาราคาเท่ากับตัว Everest Titanium ขับสองเลยนะคะ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะคะรีบทักมาเลยนะคะราคาพิเศษนะเดือนนี้นะคะตัวนี้ได้อะไรแตกต่างอะไรจาก Ranger ช่วงล่าง นะคะช่วงล่างเนี่ยจะเป็น coil spring นะคะ coil spring พร้อมวัดลิงก์ช่วงล่างเหมือนเอเวอเรสต์นะคะเป็น coil spring แล้วนะคะแต่ก็จะมีความนุ่มนวลแล้วก็มีช่วงล่างที่ดีกว่า Ranger แน่นอนแหละไม่กระด้างเหมือนกับช่วงล่างที่เป็นแหนบเนาะแต่ บรรทุกได้ไม่เท่ากับ Ranger นะถ้าพี่ซื้อไปพี่จะไปบรรทุกพี่ไปนู่นเลยไปพวกหัวเดี่ยวอะไรเลยถ้าบรรทุกบรรทุกหนักๆอ่ะไปอันนั้นเลย
ซื้อรถให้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 เหมาะสมกับการใช้งาน
อันนี้คือเขาเขาอ่ะอยากขับกระบะ กระบะเขาเรียกว่ากระบะที่มีความ luxury นะคะกระบะที่มีความดิบเถื่อนแต่เวลาพี่ลงรถมาแล้วเป็นผู้ชายเท่ๆ cool ๆแบบว่าเป็น เป็นสุดหล่อสุดเท่มีตังค์นะคะไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบว่ากระจอกง่อยเป็นคนมีเงินนะคะแต่ว่าอยากจะขับเขาเรียกว่าอะไรผู้ดีผู้ดีชนบทอ่ะเออแบบว่าเออกูมีเงินน่ะแบบนั้นน่ะนะคะส่วนใหญ่นะคะลูกค้าซื้อเนี่ยมีตังค์ทั้งนั้นแล้วก็ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ซื้อ Raptor เนี่ย ซื้อเงินสดซะส่วนใหญ่เลยอะนะคะอืมแต่ว่าไม่ต้องซื้อเงินสดก็ได้เพราะว่าถ้าซื้อเงินสดแล้วมันจะไม่ได้ราคาหนึ่งหกเก้าเก้าไงหนึ่งหกเก้าเก้าต้องเป็นราคาจากไฟแนนซ์เท่านั้นนะคะอันนี้นะคะมีเงื่อนไขอยู่นะเออสนใจ inbox มาเลยนะจ๊ะไปกันต่อนะคะอ่ะมาที่ไทเทเนียมบ้างนะคะไทเทเนียมขับสี่นะคะสองคันจอดติดกันเลยเนี่ย ขับสี่นะคะ สีขาวมุก เพิ่มหมื่นสองสีดำไม่ต้องเพิ่มนะคะราคาปกติ เท่าไหร่ซื้อเท่านั้นนะคะแล้วก็อันนี้นะคะเราใส่เพิ่มเติมเข้าไปมีสเกิร์ตมีกระจังหน้านะคะที่ใส่เพิ่มแต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนล้อนะคะรอเปลี่ยนล้อก่อนนะคะคันนี้ที่แตกต่างจากขับสอง หนึ่งก็คือระบบขับสี่แน่นอนแหละเป็นแบบ โฟร์ เอ นะคะเป็นแบบขับสี่แบบอัตโนมัติของแท้นะคะ
ของแท้
เออขับสี่แบบอัตโนมัติของแท้ของแท้ยังไงของแท้ก็คือ เป็นขับสี่ full time ตลอดเวลาแต่เขาจะปรับให้อัตโนมัติหมายถึงว่าตามสภาพถนนถ้าพี่ไปเจอถนนฝนตกเขาปรับให้เองนะคะเขาจะปรับเป็นขับสี่ให้เองนะคะคือปรับให้เองจริงๆอ่ะของแท้จริงๆไม่ใช่แบบหลอกอ่ะ
มันเขาเรียกการกระจายกำลังให้เองอัตโนมัติ
เออกระจายกระจายกำลังอ่ะ เวลาเราขับโมจะอธิบายให้พี่เข้าใจง่ายๆยังไงดีคือสมมุติว่าบางทีเราไปเจอถนนลื่นมันอาจจะมีลื่นมีอะไรมีถลายบ้างแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็น พอเรามีระบบขับสี่ โฟร์ เอ ตัวเนี้ยคือเขาจะกระจายกำลังแต่ละล้อเนี่ยให้มันเกิดความสมดุลในการขับขี่แต่ละสภาพถนนนั่นแหละนะคะจะไม่ได้มีเขาเรียกว่าลดความเสี่ยงของอุบัติเหตุอะคือจากปกติที่พี่ขับเนี่ยขับสองเนี่ยมันจะเสี่ยงกับอุบัติเหตุได้มากกว่าขับสี่ใช่ไหมถูกไหมคะถ้าเวลาเราขับเจอถนนที่มันลื่นหรืออะไรพวกเนี้ยแต่พอเราเปลี่ยนเป็นขับเป็นขับสี่แบบ โฟร์ เอ เนี่ยไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปปรับเองอะปกติเราต้องไปปรับเอง four low four high ใช่ป่ะอันนี้ไม่ต้องปรับเดี๋ยวปรับให้เองเดี๋ยวทำงานให้เองแล้วจะรู้ได้ไงมันทำงานดูที่หน้าจอการขับขี่ค่ะ เขาแจ้งบอกหมดนะคะเป็นภาษาไทยด้วยอ่านออกอยู่แล้วใช่ไหมล่ะนะคะสบายนั่นแหละมันเลิศนะคะต้องซื้อต้องตำนะคะอันนี้ขับสี่ โฟร์ เอ เกียร์ได้เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะคะถ้าเป็นขับสองเป็น torque converter สิบ สิบ speed นะคะอันนี้เป็นไฟฟ้า e-shifter นะคะบางทีไฟฟ้า e-shifter มันดียังไงบางทีพี่ ลืมใส่เกียร์ เขาเรียกว่าอะไรลืมใส่เกียร์ P เวลาลงรถจะจอด
เริ่มปลดเกียร์
อ่าลืมลืมปลดเกียร์
รีบจัดปลดเกียร์
อ่ารีบปวดเยี่ยวจะเข้าจะเข้าปั๊มไปฉี่
จอดปุ๊บวิ่งเลย
เออ จอดรถได้เหยียบเบรกใส่ N
ไม่ใส่เอ็นนะบางทีเหยียบเบรกลงจะลงอย่างเดียวเลย
เออ เหยียบเบรกเออมันเป็นเบรกโฮไงมันเป็นมันเป็นเบรกโฮอยู่แล้วเวลาเวลาเราเหยียบเบรกมันก็จะยกยกเท้าออกมันก็จะเบรกนิ่งให้เราอยู่แล้วเป็นเกียร์เป็นเขาเรียกว่าอะไรเออเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะคะมันก็เลยแบบมีความสะดวกสบายบางทีเราเผลอได้นะคะไปจอดแล้วลืมแล้วลืมใส่เกียร์
เออนิ่งเลย อ่า
P นะคะพี่เปิดประตูปุ๊บมันเปลี่ยนเป็น P ให้เราเลย
อืม
นะคะอันนี้คือเกียร์ไฟฟ้านะคะ
นี่คือข้อดีของ e-shifter
นี่คือข้อดีของ e-shifter นะคะพี่ลืมใส่ P เนี่ยพี่เปิดแค่เปิดประตูแกลกเดียวเนี่ยแม่งดัน P ให้เลยอ่ะมันรู้ว่าพี่อ่ะต้องจอดแล้วพี่ต้องไปเยี่ยวแน่นอนนะ
กรึบกรึบกรึบไปเลย
<laughs> มันก็เลยใส่ P ให้นะคะอ่ะนั่นแหละนะอ่ะอันนี้คันนี้ยังไม่ได้ใส่ของแต่เปลี่ยนล้อแล้วนะคะล้อยี่สิบนิ้วยางไทยของเรานะคะดีเซนติ เอ ที ค่ะ ดอกยางลายยางสวยๆแบบนี้เลยนะคะราคาไม่ไม่แรงด้วยนะคะอ่ะมีด้านในอีกนะคะมา ด้านในคันนี้เป็นตัวสปอร์ตนะคะสปอร์ตรออันนี้กำลัง wrap wrap หลังคานะ
แลบอยู่
อ่ะ wrap ครึ่งคันนะคะ wrap ครึ่งคันให้มันสปอร์ตไปอีกนะคะแล้วก็ใส่สเกิร์ตกระจังหน้าซุ้มล้อแล้วก็มีล้อแม็กนะคะที่เปลี่ยนนะตอนนี้มีโปรโมชั่นสำหรับตัวสปอร์ตนะคะสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะ ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพันบาทใช่ไหมคะหนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพันบาทโมทำโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเริ่มต้น เก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้ของแต่งล้อแม็กสเกิร์ตกระจังหน้า ทักมานะคะดาวเริ่มต้นเท่านี้เองนะคะได้ระบบความปลอดภัยครบๆเลยกล้องสามร้อยหกสิบองศา Adaptive Cruise Control ระบบเบรกอัตโนมัติ โอ้โหคือครบอะ Lane Keeping อย่างเงี้ยคือพี่ได้รถระดับแบบ
เบรกข้างอัตโนมัติถอยหลังเบรกอัตโนมัติครบแล้วออปชั่นเต็ม
อ่า high-end ขนาดนี้นะคะราคาดีนะคะทักมาได้
ชั่นเต็มราคากลางๆ
ใช่แต่ถ้าพี่บอกว่าพี่
ไม่มีแบรนด์ไหนมีเอาพูดง่ายไม่มีแบรนด์ไหนมี
ใช่แต่ถ้าพี่บอกว่าพี่อยากได้ อยากได้พี่อยากได้ของแต่งที่มันมากกว่านี้พี่อยากได้แบบจัดเต็มแต่งแบบสุลต่านเลยอ่ะ อ่ะถ้าแต่งแบบสุลต่านเลยอันนั้นอ่ะโมให้ เอ่อดาวเริ่มต้นอยู่ที่สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
จบจบ
จบจบ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทได้อะไรบ้าง คาลิเปอร์
เก้าเก้าจบจบเลย
คาลิเปอร์หน้าหลังจาน
จาน
high carbon
อือฮึ
โช้ค
ปั๊ม
อ่าโช้คปั๊มเซ็ตโหลด
อืม
อ่า
ล้อยางครบ
คือ ครบอ่ะครบ
สเกิร์ตครบ
เออครบเลยทักมานะคะ
จัดทรงให้พร้อมล้อยางจานโช้คสปริง
จัดส่งให้ มา อันนี้คือสปอร์ตอามาตัวท็อปในไลน์เอเวอเรสต์ท็อปสุดในไลน์เอเวอเรสต์ก็คือ
ไป
แพลตินัมนะคะแพลตินัมเนี่ย มีความพิเศษนะ พี่ต้องหนึ่งอะพี่มีตังค์แล้วสองพี่ต้องมีเวลาด้วยเพราะพี่ต้องรอ รอนิดนึงนะคะคันนี้นะคะก็เป็นเครื่องยนต์
รอนิดหน่อยรอนิดหน่อย
รอนิดหน่อยเป็นเครื่องยนต์ วี หก นะคะเครื่องยนต์สามพัน
ดีเซล
ดีเซล สองร้อยห้าสิบแรงม้า แรงทะลุถนนนะคะแรงข้ามข้ามเกาะกลางเลยนะคะอย่างแรงคันนี้
สองร้อยห้าสิบม้าเดิมโรงงานนะ
ใช่เดิมโรงงาน
เดิมโรงงานนะ
เดิมโรงงานสองร้อยห้าสิบแรงม้านะครับพี่น้อง
ยังไม่ได้ทำนะครับ
ยังไม่ได้แมปเลยนะคะ
อืม
อันนี้ อันนี้ใส่สเกิร์ตเข้าไปกระจังหน้าเปลี่ยนสเกิร์ตใส่เพิ่มนะคะแล้วก็โหลดนะคะคันนี้โหลดนะโหลดลงสองนิ้วเปลี่ยนปีกนกเรียบร้อยโช้คไม่แน่ใจว่าใส่ ที เว หรือ โอ อี เอ็ม เพราะว่ามุดไม่ได้นะคะมันลึก มันต้องดูที่กระบอกอะหัวโช้คอะเราไม่รู้ไงมันอยู่ข้างในนะคะตัวนี้โมตีว่าเป็น โอ อี เอ็ม ไปก่อนละกันไม่แน่ใจแต่คิดว่าเป็น โอ อี เอ็ม นะเออมี sub tank ค่ะปรับความนุ่มนวลได้นะคะ โหลดใส่เซ็ตโหลดนั่นแหละนะคะแล้วก็ปีกนกเปลี่ยนแล้วนะคะในกรณีที่โหลดก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันปีกนกก็มีเฉพาะของเขานะคะแล้วก็ ล้อนะคะเป็น แวมไพร์ยี่สิบนิ้วแต่มันท็อปตรงยางนี่แหละยางโยโกฮาม่าพาราดานะคะสเปค X นะคะนี่
เป็นอย่างที่บอกครับถนนเรียบ
จะเหมาะกับ เอ่อจรวดจรวดทางเรียบอะ
ถนนดำ
<laughs> แบบว่าใช้ความเร็วสูงอะอะไรแบบนั้นนะคะ
เน้นขับถนนดำนะ
ใช่ใช่ถนนดำเนี่ยเหมาะสุดๆเลยนะคะ
เรียบนุ่มหนึบ
อืมอันนี้โยโก
รีดน้ำดี ดอกยางน่าขับมาก
โยโกที่ที่หนูอยากได้นะคะ
ดอกยางน่าขับมากจริง
ใช่ อ่ะไปไปไปกันต่อนะคะไปให้ดูภายในนิดนึงนะคะภายในพิเศษยังไงแพลตินัมมา แพลตินัมนะคะภายในเนี่ยหนึ่ง คอนโซลจะมีเพจคำว่าแพลตินัมนะคะแล้วก็ลายไม้เป็นสีดำแบบนี้นะคะชัดเจนเลยนะคะลักชูนะคะคุณหนูคุณใจนะคะแล้วก็ มีเพจตรงนี้ตรงเบาะเนี่ยเพจคำว่าแพลตินัมนะคะเบาะจะมีไอที่พี่เห็นเป็นรูๆเม็ดๆเนี่ยตรงนี้เป็นเบาะปรับอุณหภูมิได้นะคะปรับอุ่นได้นะคะเป่าลมได้นะคะตรงนี้คือได้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะคือ เวลาเรานั่งในรถแอร์เย็นๆเราก็อยากจะให้ตัวเราอุ่นเข้าไว้ก่อนเพื่อสู้กับแอร์ถูกป่ะคะมันจะสบายแล้วคนข้างๆหลับสบายมากเลยอ่ะอันเนี้ยนะคะมี welcome seat นะคะเวลาเปิดประตูแล้วเบาะถอยให้นะคะต้อนรับขึ้นขึ้นรถนะคะแล้วก็มี Memory Seat ตรงนี้นะคะ Memory Seat สามารถจดจำตำแหน่งที่นั่งได้นะคะฝั่งคนขับนะคะสมมุติว่าวันนี้แฟนขับบันทึกไว้เบอร์หนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งตัวเราขับเองบันทึกไว้เบอร์สองอะไรเงี้ยเราไม่ต้องมานั่งปรับตลอดคือเราแค่กดตรงที่เราบันทึกเอาไว้อะ มันก็ปรับให้ตามที่เราบันทึกนั่นแหละนะคะสบายตรงนี้นะคะอันนี้ Memory Seat ค่ะเออก็จะได้ตรงนี้นะที่เพิ่มมานะคะอืมเลิศเลิศ สุดยอดเลยนะคะ คือท็อปอะนะคะท็อปที่สุดแล้ว อ่า โอเคมีใครอยากได้โปรโมชั่นหรือว่าอยากทราบอะไรรุ่นไหนยังไงก็ทักแชทหาโมได้นะคะถ้าชอบรถแต่งก็ต้องโทรหาโมนะคะ นะคะมีหลายแบบหลายคันนะคะที่แต่ง มีทั้ง Ranger Everest เอ็ม เอส อาร์ ที Raptor มีหมดนะคะทักมานะคะดูแบบได้นะคะแล้วก็เอ่อใครที่มีรถอยู่แล้วนะคะแล้วอยากจะเอารถเข้ามาแต่งเนี่ยก็ยินดีนะคะถ้ามีรถอยู่แล้วเอารถเข้ามาแต่งมาแปลงมาอะไรเงี้ยคือยินดีเลยนะคะก็ทักหาโมได้เหมือนกันนะคะโทรหาโมได้เลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตปิดไลฟ์ประมาณนี้นะคะขอบคุณพี่ๆทุกท่านใครที่มาดูย้อนหลังกดแชร์ให้ได้เลยนะคะแล้วก็เอาแวะนิดนึง <laughs> แวะนิดนึงพอดีเจอ
ยังไม่จบยังไม่จบ
เจอของ
ตอนลงตอนลงไลฟ์เอาไปคันนี้ก็
เจอของครับ <laughs> นี่คันนี้แรปสีดำด้าน
เป็นของดำไม่ได้เลย
สีดำด้านจ้าคันนี้นะคะ
เป็นของดำไม่ได้เลย
รุ่นอะไรวะเนี่ยดูกัน
เอส แอล เอส ป่ะ สปอร์ตปะ
ไม่รู้อ่ะ
น้องดู
เออ
เอเอหรือสปอร์ต
ไม่แน่ใจเพราะว่ามัน wrap ไง ดูยากอ่ะ
มีเซ็นเซอร์หลังไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอดูก่อน
อ๋อ สปอร์ต
อ่า
ขับสอง
อืม เป็นสปอร์ตขับสอง โอเค
แล้วมี multifunction ที่พวงมาลัย
อ่า โอเค คันนี้เป็นสปอร์ตขับสองนะคะ
มี cruise control
ก็ตัวนี้ wrap สี
ดาน
ดำด้านแต่ง Raptor นะคะ
โคตรเท่
สวยมาก สวยมาก สวยเลยนะคะ ก็นั่นแหละฝากไว้เท่านี้
โคตรหล่อโคตรเท่คันนี้
คือถ้าใครสนใจก็อย่าลืมโทรหาโมนะ แล้วก็เข้ามาดูย้อนหลังนะคะ ฝากกดหัวใจไอ้กดถูกใจให้ได้นะคะ กดแชร์ได้ ใครยังไม่กดติดตาม
ถูกใจให้ได้
ไปกดติดตามให้ด้วยนะคะ ไปกดติดตามให้ด้วย
ถูกใจให้ได้ถูกใจให้โดน
อืม
ผ่านมากดให้ด้วย
กดให้ด้วยนะคะ กดให้ด้วย โอเค เดี๋ยวขออนุญาตปิดไลฟ์ประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย มาดูคันนี้กัน ดูทรงแล้วแบบเพิ่งทำอ่ะแล้วยังไม่ได้